ช็อปสิคะ หมดไปแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังกางเกง อ่ากางเกงอีลายเสือแบบว่าเก๋ๆหน่อยอีแม่เสือสาวน่ะ
เจอคนไทยค่ะ ลองเสื้อ
มันเป็นกางเกงขายาวหน่อยดิถือออกมาลองดีกว่า เดี๋ยวนี้ ไปเที่ยวไหน งานเบียร์พร้อมแล้วงานเบียร์นะไม่ต้องแต่งแค่ปากก็พอแล้ว โอ้โห เหรอ
สาวพันไปลองเสื้อผ้านะ เขาให้เขาอยากได้เป็นเงินสดนะ แล้วสาวพันก็ ไปหาหาไปหาร้าน เอ ที เอ็ม บ่เจอ ไปหาบ่อนกดเงินบ่เจอ ก็เลยบ่ได้เสื้อ แล้วก็ หาร้านที่มันแบบว่า สามารถใช้บัตรได้ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังบัตรสาวพันมันใช้บ่ได้นะ แต่ว่าไปไทยสาวพันก็ใช้ใช้คือกัน แต่ว่า อยู่นี่ใช้บ่ได้ เลยมานั่งกินอันนี้ บาเซเล่บาเซล สาวพันมักมักแต่มันออกเค็มๆ แล้วมันแบบข้างนอกมันใหม่ๆกรอบๆนะ มันคล้ายๆข้าวจี่ข้าวจี่บ้านเราแหมทุกคน ข้างนอกมันกรอบแล้วข้างในมันแบบ มันนุ่ม แล้วก็ทาเกลือ เกลือจะเยอะแหน่เค็มๆ ก็เลยต้องแกะออก มันคือข้าวจี่บ้านเรา ข้าวจี่บ้านเราก็ เอือบเกลือแล้วก็ไปจี่ไปปิ้งเนาะ อร่อย ตอนนี้รอแฟนสาวพันมา สาวพันโทรบอกแฟนว่า ฉันซื้อของบ่ได้ <laughs> ฉันต้องการเด้อ มาบอกท่าสามสิบนาทีมาไปเฮ็ดงาน
Bonjour.
Bonjour monsieur.
Tu manges pas tout?
Oui.
Pourquoi? C'est pas bon?
Finish.
The ticket gives you the reduction on the price, but not free.
No, no, no. Prost, Panny.
Prost, Panny.
Heavy.
Du spinnst ja.
Sag einmal das Cordon Bleu auf zehn vierzehn. Ja, muss fix auf fünfzehn gehen.
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับประเทศฝรั่งเศสเนาะ เดินทางกลับแล้ว ตอนนี้เป็นตอนเช้า เมื่อคืนนี้ไปงานเบียร์ ตื่นสวย ตื่น ตื่นเก้าโมงเนาะ พอดี เอ่อ แฟนเพิ่นไปจอดรถไว้ในเมืองหั้นแหละ มันเลยเวลาจอดนะ พอดีเขาก็ไล่ อ่า เขาก็ให้ ticket มา ต้องไปจ่ายเงินค่าจอดรถ ยี่สิบยูโร พากันตื่นสวย แดกเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของงานเนาะ ของงานเบียร์ มื้อนี้เขาก็ยังแบบฉลองกันต่อ ก็ประมาณห้ามื้อทุกคน เขา เขาว่าขาย เขาขายเบียร์ขายอันนะ เป็นงานซาเบียร์เฟสนะ ห้าวัน และสะพันไป ไปแต่มื้อเดียวเนาะ มื้อวานนี้ มื้อนี้เราก็กลับ กลับ อ่า กลับฝรั่งเศส คนเยอรมันเขาแบบว่าเขาภาคภูมิใจกับ กับวัฒนธรรมเขาแรงเดะทุกคน เขาภาคภูมิใจแบบว่า วัฒนธรรมเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะ เบิ่งแต่ เบิ่งแต่ดนตรีนี่เขาสิบ่ เขาสิบ่เล่นเพลง อ่า ต่างประเทศเลย อังกฤษนี่บ่เคย บ่ได้ยินเลย แต่ว่าก็มีเพลงอิตาเลียนแหน่จั่งซี้นะ หรือว่าเพลงแบบว่าใน ในแถบ แถบยุโรปแบบเป็นเพลงเก่าเก่าแหน่จั่งซี้นะ เพลงอิตาเลียนแบบว่า เจ้าเจ้าเจ้า ตัวนี้หั้นได้ยินทุกบ่อน ฝรั่งเศสแฮ่งแบบเปิดบ่อยเวลามีงานอิหยังหั้นนะ เพลงอิหยังแบบเจ้าเจ้าเจ้าของ ของอิตาลีอะแหม เออ หั้นแหละ แค่แบบสองเพลงสามเพลงแค่นั้นเอง เหลือนั้นก็แบบมีแต่เพลงเยอรมัน เราก็ฟังบ่รู้เรื่องเลย อือ แต่ก็ม่วนเนาะ แบบว่าคนเขา enjoy กันหั้นนะ เพราะว่ามันเป็นมื้อแรกนะ แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายเขาก็มักนิยมกันใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้านะ อ่า ประเพณีเขาหั้นนะ ผิดกันก่อนสิไปงาน ก่อนสิไปงานนะ Bierfest นั่นแหละผิดกันกับแฟนนะผิดกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แต่ว่าด้วยที่ว่าสาวพันธุ์แบบว่าเป็นคนแบบว่าคนคนใจร้อนคนใจแน่หั้นนะแบบบ่แคร์จั่งซี้นะคันแบบ เพราะว่ามันเคยผิดหวังอิหยังผ่านๆมาแล้วหั้นนะแบบถ้าสิผิดหวังอีกแบบว่าว่าแบบใจมันแบบว่าช่างช่างเถอะประมาณนั้นนะเออปล่อยปล่อยหั้นนะนั่นแหละก็ผิดกันผิดกันกับแฟนนี่แหละแต่บ่ได้ผิดกันเรื่องใหญ่หั้นนะด้วย อาจจะเป็นนำสาวพันธุ์สิเป็นประจำเดือนนำมันก็เลยแบบว่า อารมณ์บ่ดีแล้วแบบว่า หาตั๋วทุกคน ซอกหาตั๋วสิกลับสิกลับประเทศฝรั่งเศสเอง <laughs> อยู่ฝรั่งอยู่เยอรมันเด้สิเมือเอง หาตั๋วรถไฟหาตั๋วเครื่องบิน แบบพอพอผิดกันแล้วสาวพันธุ์ก็หนีไปนอนโซฟานะพอนอนโซฟาแล้วก็ไปหาตั๋ว พอแฟนมาเห็นแบบว่าเพิ่นมาง้อหยังหั้นนะแบบประมาณสิบนาทีนี่นะแยกกันนอนแล้วเพิ่นมาง้อเพิ่นมาเห็นสาวพันธุ์อ่าหาตั๋วเพิ่นก็เธอทำอะไร เธอเป็นบ้าไปบ่ว่าเธอเป็นบ้าติมันบ่ได้เป็นเรื่องใหญ่ผิดกันบ่ได้แม่นเรื่องใหญ่หั้นว่าแบบเธอเธอโกโกแบบไกลไปไกลอิหยังหั้นนะ <gasps> เออ that's silly เกลือ <laughs> Salty. Maybe standing on something.
Nicht das. Ja, das ist da. Genau. Ich, ich glaube, das ist. Ah, ah, hier.
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ <laughs> ทันได้ฮอดฝรั่งเศสทันได้ฮอดครึ่งทางจ้อย รถยางรั่ว ไคแต่รถอันนี้มันแบบว่า มันเตือนน่ะแหมทุกคน มันแบบว่าบ่ได้ปล่อยให้ยางรั่วจนเบิดหั้นนะ มันเตือนบอกว่า เออ ยางมันปล่อยออกเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยหั้นนะ ไคแต่มันใกล้กับ อ่า ใกล้กับบ่อนจอดรถ ก็เลยเข้ามาจอดบ่อนนี้ ล้อรถมันมีรูรั่วเนาะ มันแบบลมมันออกหั้นนะ ช่างเขาก็ซ่อมง่ายง่ายทุกคน เขาก็เป่าลมเข้า พอเขารู้ว่ามันรั่วบ่อนใดเขาก็เอาสก๊อตเทปหมายไว้ หลังจากนั้นเขาก็ให้เราเคลื่อนรถแบบว่าอยู่ใน position ที่แบบง่ายต่อการซ่อม และช่างเขาก็ยัดเส้นหยังละใส่ มันเป็นเส้นแบบยาวยาวแหมทุกคน เขาก็ยัดใส่แล้วก็เป่าลม หลังจากเป่าลมแล้วเขาก็ตัด ตัดส่วนเกินของเส้นที่ว่ามันเละออกมาจากล้อรถหั้นนะ ก็คือเท่านั้นเลยแบบซ่อมแบบง่ายง่ายหั้นนะ แฟนของสาวพันธุ์น่ะมีที่ปั๊มลม แต่ว่าไอ้บ่มีเส้นที่ว่ายัดใส่นะ
It's okay?
It's okay.
Ah, good.
Do you have the the Kappe?
The cap I don't have. I lost it.
Okay.
Or someone took it.
Okay.
I don't know.
Okay. I only need the one sign of you.
Sure.
ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะคะทุกคน คนที่เขามาซ่อมให้บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังคือบ่ได้เสียเงิน เขาบอกว่าฟรี แต่ว่าถ้าจะให้ทิปก็บ่เป็นหยัง <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็เลยเอ่อแฟนสาวพันธุ์ก็เลยให้ไปสามสิบยูโรนางก็เลยว่า thank you ขอบคุณนะอ่า have a good life have a good wife
No. Have a good good ride, he said. Good drive.
uh, and good wife.
And good drive, he said.
No, he he said good wife, he said. And he looked at my face, he said.
Hmm. You think he said like that?
Mm.
Uh, I'm not sure.
Oh, you don't hear that.
Uh, I didn't hear.
And he said, have a good drive and have a good wife.
Oh, really?
Two times he said.
Ooh.
Ooh, yeah.
Yeah.
Ooh, yeah.
Yeah, that's why it was free, maybe.
Mm. Free. But how they make the perfect? You mean because the responsible of uh, responsable de autoroute? Peut-être?
Je pense.
Mm. Free ไม่ได้เสียเงิน แต่ให้ทิปไป
I will not drive fast.
เขาบอกว่าให้ขับแค่สามสิบ แต่ปกติแฟนสาวพันธุ์ขับสองร้อย <laughs> โอ้ไม่ใช่ เขาให้ขับแปดสิบ แปดสิบเอ่อความไว แต่แฟนสาวพันธุ์นะครับสองร้อยปกติ แล้วจักโมงจั่งสิฮอดเรือน อ้านั่นนะอ่า ปกติมื้อนี้แฟนสาวพันธุ์นัดกับเพื่อนเพิ่นเนาะสิเฮ็ด อ่า เขาสิมาหาอยู่เรือนสิมากินข้าวนำ พอดีโทรไปบอกเขาว่า เออบ่สะดวกหยังหั้นนะตอนนี้ยังอยู่เยอรมันอยู่ เขาก็เลยแบบเออยกเลิกมื้อใหม่ คอนเทนต์วิ่งเข้าหา <laughs> มื้อนี้ว่าสิแบบสงบสุขกลับบ้านแบบสงบสุข นะคะ <laughs> คอนเทนต์วิ่งเข้าหา บอกว่าแวะซื้ออันนั้นของล้างเล็บมาให้แหน่มึงดิ ซื้อมาสองอัน เพิ่นบอกว่าฉันบ่รู้ว่าเธอมักแบบใดซื้อมาให้สองอย่างสาวพันธุ์บอกว่าซื้อสีเล็บมาแหน่เธอมักสีใด ซื้อมาสองสี <laughs> แต่ว่า สี ซื้อมาสองอันแต่สีน่ะคือกัน สีคือกันค่ะ <laughs> เธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด สีอันเดียวกัน
Fais tes ongles?
อืม อืม คิ้ว
Je savais que ça te plairait pas.
Pardon?
Je savais que ça te plairait pas.
อืม ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ สบายดีเด้อทุกคน.